สีสู่ขวัญเพื่อเป็นที่ระลึก
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวซ่องบ่าวไก่หนองลีกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ สาวพลก็ได้มา งานบาสีสู่ขวัญเนาะ
อาซีซีเศรษฐีมื้อนี้แม่นมื้อสันวันดี วันเศรษฐีอมุตตโซก
ขวัญลูกหลานนี่แหละ
โตกันนี้ก็เป็นโตกไม่จันคันอันนี้ก็เป็นขันไม่แก้ว
มาเด้อความใจแหละว่าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บป่วยได้ความไข้บ่มีแหละ
พ่อแม่บ้านนงลี ตกแต่งแล้วจึงได้แจกแตกพาขวัญมาเนาะ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดจังไดก็ได้สมความคิดความปรารถนาได้บาดนี่ได้ ก็บ่อยมันกินมวยพ่อแหละ
คนก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เป็นพิธีผูกขวัญน้อยๆอันบาสีสู่ขวัญพี่น้องมาแต่ทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มืดเลยไปตัดผมไปตัดผมบ่มีฮอดสร้างเฮือนเพิ่นน่ะ สร้างก็จะไปสิได้
สร้างไปดำนา
บ่เรียกจะ
ค่อยมีแล้วสิลูกมาแล้ว
อ่ะเออ ผูกแขนในหมอพามมันบ่แม่นเอาแต่เราใส่เด้อเอาต้มไก่ใส่แด้
อันนั้นก็สิเป็นมือกล้องของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะ
ปรารถนาด้วยจานเด้อ จะได้ลูกได้เมียใครได้จะได้บาท
โอ้ยขอโทษหลายๆบ่จื้อหมอพรเด้อแล้วหลายปีไปแล้วเด้อเอ้ยให้มันให้ยืนหมอพร บ่จื้อ
อันนี้สิเป็นมุมหลังเนาะพี่น้องเนาะ